สวัสดียามเช้าพร้อมกับเสียงแบบธรรมชาติธรรมชาติที่สวนผมนะครับ เสียงไก่เสียงนกเขาเสียงนกนานาชนิดครับ ก็ได้มาตัดแต่งกิ่งกอไผ่ครับเพื่อที่จะให้เหลือกอละ 4-5 ลำ ถัดจากนั้น นะครับก็ได้สูบน้ำใส่นะครับตามที่เห็น ได้ใช้แกลบดำใช้อะไรต่างๆใส่ลงไปทั้งแกลบดิบ นี่ครับหน่อไม้ก็จะเริ่มออกแล้วในช่วงของฤดูแล้งเนี่ย หน่อไม้เนี่ยหายากนะครับไม่ค่อยมีแต่ที่สวนผมเนี่ยจะมีระบบน้ำ เวลาให้น้ำไปปุ๊บหน่อก็จะเริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับบริเวณนี้ อย่างน้อยๆเราได้มีกินนะครับ ตัดกิ่งออกใบไผ่ก็จะกลายไปเป็นอินทรีย์วัตถุหรือว่าปุ๋ยพืชสดครับฝั่งด้านนี้ เดินมาดูกันหน่อยครับตามดูกันฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ที่มันรกๆก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ ตัดหญ้าตัดอะไรออกตามที่เห็นนะครับก็เริ่มที่จะแบบ ดูดีขึ้นมาเล็กน้อยถึงแม้จะไม่มากค่อยเป็นค่อยไปครับ มะพร้าวน้ำหอมก็ปลูกลงไป นะครับเรื่อยๆครับก็เริ่มโตขึ้นมาแล้ว ปลูกเมื่อประมาณสักพฤษภาที่ผ่านมาโตไม่มากครับ นะครับก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยังรกอยู่นะครับเห็นไหมครับตัดหญ้า ถัดจากนั้นก็จะให้น้องได้มาไถให้อยู่นะครับเพื่อที่จะ พรวนดินอยากจะปลูกพวก พืชระยะสั้นลงไปก่อนนะครับ น้อยหนาปลูก2ปีครับเริ่มที่จะเก็บผลผลิตเรื่อยๆ ส่วนข่าเนี่ยถ้าเป็นช่วงของฤดูแล้งถ้าเราสูบน้ำใส่หัวอ่อนของข่าเนี่ยขุดขายดีเลยนะครับหัวละ1 บาท ประมาณนั้น พามาเดินดูกันเรื่อยๆครับที่สวนผมนะครับนี่ก็จะมีผึ้งอีกโอ้ นี่ครับถ้าเป็นสวนคนอื่นนี่ไม่น่าจะเหลือเห็นไหมครับ น้ำผึ้งนี่เต็มเลยนะครับเนี่ย แต่สำหรับผมแล้วปล่อยไว้ครับ เห็นไหมครับบริเวณขาวๆนั่นคือน้ำผึ้งเลยนะครับนั่นเป็นมิ้มครับมิ้มน้อย นะครับภาษาไทยอาจจะเป็นผึ้งแต่ว่าบ้านผมเขาเรียกว่ามิ้ม นะครับเป็นหัวน้ำผึ้งเต็มเลยนะครับแต่ผมก็ปล่อยไว้ครับ เป็นธรรมชาติครับ เจอหลายรังอยู่นะครับไม่ใช่เพียงแค่รังเดียว นะครับต้นกล้วยต้น น้อยหน่ามะพร้าวพวกนี้แหละนะครับปลูกสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ ในช่วงที่ต้นฤดูฝนก็จะได้กินน้อยหน่ากล้วยนี่จะได้กินตลอดพวกข่าพวกนี้แหละนะครับ นี่ครับตัดหญ้าออก นะครับหญ้าก็จะกลายไปเป็นนี่ครับทับถมกันไปเรื่อยๆคุณภาพดินก็จะดีขึ้นดินก็จะไม่แน่นเหมือนก่อนหน้านี้นะครับซึ่งที่ก่อนหน้านี้เขาก็จะเหมือนกับด้านซ้ายมือครับ เจ้าของเดิมท่านก็จะปลูกในเรื่องของคำว่า เป็นมันอ้อยประมาณนั้นแหละนะครับพาทุกคนได้มาดูกัน แล้วก็เพิ่งจะลงไปใหม่ครับเนี่ย เป็น ฝรั่งครับฝรั่งกิมจูเพิ่งจะลงไปใหม่ฝรั่งไร้เมล็ดครับ ปลูกในสิ่งที่กินกินในสิ่งที่ปลูกครับกระจายกันไปนะครับกล้วยเห็นไหมครับ ลูกอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ลูกตึงนะครับลูกใหญ่ เป็นกล้วยแบบบ้านๆปลูกในสิ่งที่กินแล้วก็กินในสิ่งที่ปลูกเนี่ยครับเครือหนึ่งก็มีไม่เยอะหรอกนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นลูกที่ค่อนข้างที่จะโอเค สวยเลยนะครับ นี่ นะครับเป็นกล้วยหน้าแล้งครับ ส่วนในที่สวยๆก็จะอยู่ด้านนู้น เห็นไหมครับ เวลาเราตัดหญ้าออกมันอาจจะดูรกๆหน่อยนะครับ ยังไม่สะอาดดีเท่าไหร่ คงจะต้องใช้เวลา อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ในการที่จะมาปรับปรุงสวนต่อไป นี่ครับกล้วยแบบบ้านๆลูกใหญ่ครับ แต่ว่าเครือหนึ่งมีประมาณสัก3หวีแค่นี้แหละ นะครับ แต่ผมก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ขาดทุนอะไรอย่างน้อยเราได้มีกิน ครับกล้วยเครือหนึ่งอาจจะประมาณสัก เท่าที่เห็น ขายได้ 20-30 บาทโดยประมาณนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับ เนี่ย วันนี้ ก็จะเป็นกล้วยเหมือนกันนี่ครับ ลูกสวยครับ โอเคเลยนะฮะ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีกล้วยมีอะไรไว้กินอยู่นะครับ มีผักมีอะไรต่างๆเหล่านี้ พาทุกคนได้มาดูครับ สวนกล้วยแบบผสมผสานที่ได้ปลูก ผ่านไปประมาณสัก 2-3 ปี มันยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่ก็ โอเคในระดับหนึ่งครับ เดินมาแล้วได้เห็นธรรมชาติ เห็นในสิ่งที่เราปลูกมันโตขึ้นมันก็มีความสุขทางใจ นะครับรกมากเลยครับ ต้องมาจัดการกันหน่อย โอเคครับ พามาอัปเดตความเคลื่อนไหวครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ